สามเทคนิคพูดยังไงให้น่าฟัง เทคนิคที่หนึ่งพูดจาให้ชัดเจนไม่ดักเสียง ถ้าใครคิดว่าการที่อ้าปากพูดเสียงดังเหมือนที่โค้ชน้อยกำลังอ้าวอยู่ตอนนี้คือแบบเป็นเรื่องที่น่าอายคุณคิดผิดแล้วนะคะ เวลาที่คุณอยากให้ตัวเองดูดีนะคะ ในเรื่องของการพูดคุณต้องกล้าที่จะอ้าปากพูดให้มันเสียงดังไปเลยนะ ถ้าคุณมัวแต่เก็บเสียงไว้ไม่กล้าอ้าปากไว้เสน่ห์ของคุณจะหมดไปนะคะ มันจะทำให้คุณดูเหมือนคนไม่มีความมั่นใจเนาะดังนั้นแล้วเราควรที่จะอ้าปากพูดให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ สังเกตได้นะคะ ต่อให้คุณสวยเหมือนนางเอก หล่อเหมือนพระเอก แต่คุณไม่มีความมั่นใจเนี่ย ความสวยของคุณก็จะ drop ลง แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นคนสวยนะ แต่คุณออกมาพูดแบบมีความมั่นใจมากๆเนาะคุณจะดูสวยขึ้นมาทันที ดังนั้นแล้วนะคะ เราควรที่จะพูดให้มันเต็มเสียง เทคนิคที่สองออกเสียงควบกล้ำให้ชัดเจน ถ้าเราออกเสียงควบกล้ำไม่ชัดเจนเนี่ย คนที่เข้ามาฟังเราเขาจะรู้สึกว่าเราพูดเหมือนเด็กเนาะ แต่ถ้าเราพูดคำควบกล้ำชัดเจนเนี่ย คนที่เข้ามาฟังเราเขาจะรู้สึกว่าเรามีความน่าเชื่อถือนะคะ พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง แต่เราก็ไม่ควรที่จะควบกล้ำเยอะเกินไปนะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้ครูจะมาแบ่งปันเรื่อง มันก็เกินไปใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะออกเสียงให้มันพอดีเนาะเทคนิคที่สามเราควรที่จะมีโทนเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ เพราะคนฟังเขาจะได้มีส่วนร่วมไปกับเรื่องราวที่เรากำลังเล่าด้วยเนาะ หรือถ้าเราแบบเล่าเรื่องผีเราควรที่จะใช้โทนเสียงกลางหรือว่าเสียงต่ำ ถ้าเราเล่าเรื่องที่กำลังสนุกสนุกอยู่เนี่ย เราควรที่จะมีโทนเสียงที่สนุกสนาน ไม่ใช่ว่าเราใช้โทนเสียงเดียวกันหมดเลย มันจะทำให้คนที่เข้ามาฟังเราเนี่ยเขาหลับได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นสามเทคนิคที่โค้ชน้อยนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ ท่านนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ